ฉันชอบอะไรแบบนี้มาเลยแล้วก็ What นายทำเพื่ออะไรเนี่ย โอเคไหม โอ๊ยอักเอาพบได้ stop หยุดฉันชนะ โอ้ shit อย่าทำร้ายฉันช่วยด้วย โอ้ shit อัก ฉันไม่เคยคิดเลยว่าวันนั้นมันจะเกิดขึ้นแล้วมันก็โคตรจะแย่เลย และฉันก็โดนพระปิวโทรศัพท์ เอาล่ะเดี๋ยวฉันวาดสายแป๊บนะ โอเคนะ Everybody wish ฮะนายตายแน่ แหมเอาก็เอาวะ
ถึงเวลาฆ่า KJ แล้วสินะ
ขอให้มึงตายก่อน IP เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยจ้า จุ นี่แหละ นานี้ ไม่ อย่าทำแบบนั้นฉันขอร้อง ฟัก อัก เอาละ เอาละนะ ถึงเวลาก็ต้องทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้น ฉันก็ต้องแข็งแกร่งขึ้นไม่แพ้เจ้าหมอนั่น ฉันก็ต้องฆ่ามันให้ได้ และวันวันหนึ่งฉันก็ต้องฆ่ามัน โอ้ มันน่าจะมาฆ่าฉันอีกแล้วสินะ โอ้ว้าว น่าสนุกชิบหายเลยถึงเวลาแล้วล่ะ ฮะ คิดว่าฉันกากกว่าเดิมเหรอ คิกแคก ฮะฉันมาเต็มร้อยเว้ยถึงเวลาเอาคืนน้ำมันแล้ว ไอ้จ้ะนี่แหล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 ะ อุส โอ้ นี่แหละฮะโอ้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  ฮ่า เฮ้ย คิกแคก ฮะ20 20 20 drop kick จบแล้วสินะ เหมือนจะทำให้มันตายแล้วล่ะ เดี๋ยว นานี้ตอนนี้ What the fuck
ไอ้กระเบอร์
มาร้องที่ไหนวะอัก
มันแน่นอนอยู่แล้วฉันนำโคตรเท่กูของจริงอะกูของเท่อะจริงๆไหมล่ะ
เฮ้ยคิงนายส่งเจ้านั่งมาหาฉันเหรอ
ฮะ KJ เหรอว้าวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถึงเวลาฉันก็ต้องเอาคืนนายแล้วล่ะนายทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างของฉันพังล่มสลายและทำให้ นี่นั้นฉันก็ตัดผมนายคืน
ว้าวฉันไม่มีผมไม่ใช่เหรอ
เอาไป
เออนี่นะ
20 20 drop kick
โอ้ยนี่ โอ้ย
ฮะ
เฮ้ย
อุซะอุดะ
เออโอ้โหโอ้โห
โอ้ยเจ้านี่นี่
อืม
เคเจ เอเค ทาเคเจ
กระเบือ
โอ้
ไปจินคือเนี่ย
วักเกาเหลีย ฮะ ไอ้กากเอ้ย GG easy
เฮ้ย KJ ฉันเดือดไม่ไหวแล้วนะต้มๆเลย ถึงเวลาฉันก็ต้อง stop นายและหยุดนาย
What the fuck? อ่า
ย่า
โอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยฉันก็ต้องดึง
ไหนโม โอ้ เฮียอะไรเนี่ย ปล่อยกู ปล่อยกู ปล่อยกูก่อน เฮียอะไรเนี่ย ว้าว ขอบใจแล้วกันนั่นซีสลบว่าเกิด
วันนั้นมันสนุกมากเลยนะได้สู้กับเจ้าคิงแล้วก็ต่างๆ มากมาย หรือฉันไม่รู้ว่าฉันเรียกผิดหรือเปล่านะ หรือเขาชื่อว่าสเตลฉันก็ไม่รู้ แต่คือน่าจะสเตลเนี่ยแหละ แต่ฉันก็จำไม่ได้ เอ๊ะใครวะ ไอ้ฟอโทรมาเฮียอะไร หน้าตามีชุ่งเลยเบอร์เฮียอะไรเนี่ยกูไม่คุ้นเลยโอ้โหหนานี่ What the
Seriously?
เอาจริงดิ ฉันก็ซื้อมาแล้วเว้ย
Wait.
เดี๋ยวก่อน ไม่ เจ้ยทำโทรศัพท์กูตายเยอะมันหมกก็ลุ่มเศร้าหมดเลยเหี้ยเอาจริงดิว่า
You're approaching me.
โอ้แม่นามาซับห้องเลยนะ
All right then. Come as
ถ้านายอยากเข้าใกล้ฉันมากเลยนะ
This is the last
นายก็เข้ามา พยายามให้ได้สิวะจะวุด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 ดาวุดดาวุดจะวุซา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 วุดวุดดาดาวุดอืวุดดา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 วุดวุดดาคนจักสังหารจ้าฮะเอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยนี่เลยคนจักสังหารไอ้ KJ is X เว้ย
Five seasons. Die.
มัดห้าฤดูตาย
To finish it off.
มาจบเรื่องนี้กันเถอะ
KJ's 20 series.
KJ 21 Series
Stoic Bomb.
Stoic Bomb แม่งเอ้ยไม่คุ้มกับค่าโทรศัพท์กู เลย
I really thought that I had gotten rid of all of you.
โคตรแย่ชิบหายเลยแม่งเอ้ย กูไปซื้อโทรศัพท์ใหม่อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย What the
Man, this isn't even worth it anymore.
แม่งเอ้ยฉันก็มาเจออะไรแบบนี้อีกไม่คุ้มกับค่าโทรศัพท์ชิบหาย เออโอ้ อา โอ้
What just happened?
เอาจริงดิแม่ง
That's
กูเริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสิ ฉันรู้สึกได้ แปลกๆเฮ้ย หยุด เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเรา มุซ่า ฮะนี่แหละ เฮ้ กุ๊กบาย
I'm sick of this.
โอ้ยแม่งเอ้ย แปลก มีอะไรเลย อะไรวะน่ะ กูลบย่า
I'm going to kill you both.
ได้เปิดผัว ตัว มาเลย
That voice.
เอาละ นาเล่นได้เลยล่ะ ฉันนั่งดูกินขนมได้สบาย
So,
แม่งเอ้ยอยู่คนคุณหยุดไปนานแล้วแต่กูไม่มีดิ กูเราก็เล่นเถอะไอ้สัส
Wait.
สเตล
Then
และ
those phone calls.
คิงเหรอ
We know there's no point in dragging
อย่าบอกนะว่าที่นายทำมาทั้งหมดนั้นนายเพื่อทำโทรศัพท์
Stop this one.
เสีย
You're sounding awful.
เฮ้ย แข็งแกร่งเหี้ยดิ มึงทำให้กูโทรศัพท์กูพัง ไอ้อ่อนแอ พวกมึงต้องตายกับกู ใครจะตายกับกันก็แล้วแต่มึงละวะ ว้าว เหมือนพวกนายจะห่วงไงมันกำลังจะรวมพลังถ้าวันนั้นมันไม่เกิดขึ้นฉันคงไม่มาถึงวันนี้หรอก
With this, it's finally
เอาละถึงเวลาเอาละ มาจบเรื่องนี้กันเถอะ KJ 21 Series
Surprise!
Unlimited Flick World เอ้ยฮะ
You destroyed my phone. To get me a new phone?
The new and improved Phone 3.0.
What about all my data though?
แล้วข้อมูลของฉันล่ะ
Whatever.
เอาก็เอาวะ
Just give me the phone.
โอ้ fuck.